ฮอตเกินต้าน น้องหมีเนย มาสคอตไทย พรีเซนเตอร์ ททท
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักกับน้องหมีเนยนะคะ จากแบรนด์ Butter Bear ค่ะ ที่เป็นแบรนด์ขนมหวานเบเกอรี่ และมีมาสคอตอย่างน้องหมีเนย จนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัลและเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงทั่วเอเชียเลยค่ะ น้องหมีเนยนะคะ เป็นมาสคอตสัญชาติไทยแท้ ที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนก็จะมีแต่คนพูดถึง จึงทำให้มีแฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มารอต่อคิวนอกจากจะซื้อขนมแล้ว ก็มารอเจอน้องกันนี่แหละค่ะ น้องหมีเนยนะคะ เป็นมาสคอตหมีน่ารักที่ได้รับฉายาว่าไอดอลสาวสามขวบห้างแตก เป็นมาสคอตของร้านขนม Butter Bear Cafe ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยแท้ๆ ตั้งอยู่ในห้างเอ็มสเฟียร์ค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า มีแผนและเตรียมจะดึงน้องหมีเนยเนี่ยมาเป็นมาสคอตพรีเซนเตอร์หน้าใหม่ของการโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทย และคาดว่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ คือเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะเรียกได้ว่าน้องหมีเนยจากแบรนด์ Butter Bear เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ให้เราได้เลยนะคะ กับมาสคอตน่ารักน่ารักทางแบรนด์เนี่ยตีตลาดแตกจริงๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset